สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโอนี้นะครับ สถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยายินดีให้คำแนะนำและช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงครับ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือความไม่สะดวกในการติดต่อราชการ หรือใช้วาจาไม่สุภาพโปรดแจ้ง พันตำรวจโทธนากร ธรรมเมธา สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว 1 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ 035 241 446 หมายเลขโทรศัพท์มือถือ 039 639 6946 หรือหากท่านไม่สะดวกสามารถติดต่อได้ที่ Gmail smilecop88@gmail.com ครับ เพื่อความปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เราพร้อมดูแลและช่วยเหลือทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวก หรือให้คำแนะนำเรื่องต่างๆครับ ด้านการรักษาความปลอดภัย สถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยา พร้อมปกป้องและดูแลนักท่องเที่ยวในทุกสถานการณ์ เช่น การถูกลักทรัพย์ การถูกชิงทรัพย์ การถูกหลอกลวงหรือต้มตุ๋น และการถูกทำร้ายร่างกาย การช่วยเหลือฉุกเฉิน หากนักท่องเที่ยวประสบเหตุร้าย อุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วย เราพร้อมให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที รวมถึงการประสานงานกับโรงพยาบาลและหน่วยกู้ภัยให้กับท่านโดยเร็วที่สุดครับ ด้านการอำนวยความสะดวกและข้อมูล เรายังมีบริการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยว เช่น การแนะนำเส้นทาง สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ วัฒนธรรมท้องถิ่น ข้อควรระวังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ควรถามราคาก่อนใช้บริการทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ รถตุ๊กๆ หรือเรือ ควรหลีกเลี่ยงการเดินคนเดียวในที่เปลี่ยว ควรใช้บริการรถรับส่งที่เชื่อถือได้ การรับเรื่องร้องเรียน เราเป็นหน่วยงานกลางที่รับเรื่องร้องเรียนต่างๆ จากนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เช่น การถูกโกงราคาสินค้า หรือบริการ รวมไปถึงการมีปัญหากับผู้ประกอบการ การประสานงานกับหน่วยงานอื่น สถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยา เราทำหน้าที่ประสานงานเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สถานีตำรวจท้องที่ เพื่อให้การสอบสวนหรือการดำเนินคดีในพื้นที่ที่เกิดเหตุ เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เพื่อช่วยเหลือในกรณีที่นักท่องเที่ยวมีปัญหากับวีซ่า เอกสารการเดินทาง หรือปัญหาทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเข้าหรือออกประเทศ สถานทูต เพื่ออำนวยความสะดวกและคุ้มครองสิทธิของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หากต้องการติดต่อ หรือรับความช่วยเหลือจากประเทศต้นทาง เช่น กรณีทำพาสปอร์ตหาย เกิดอุบัติเหตุ หรือมีเหตุฉุกเฉิน สถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยา จะรีบประสานงานให้อย่างรวดเร็วที่สุด เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ หากนักท่องเที่ยวท่านใดต้องการเดินทางมาหาเรา สามารถเดินทางมาได้ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ที่ประตูชัย 108 ถนนศรีสรรเพชญ ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอบคุณครับ